ตลอดสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรา ไม่ได้อยู่ในเกมกันนะ วันนี้ผมตัดคลิป ภาพสวยๆจาก Friday Night Funkin' นะ ไหนดูซิอะไรบ้างนะ ใน search แรกคือ ทากินะ ซึ่งคำว่าทาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับทาบิหรือดูสิ มีทาบิด้วย ทากิเขาเป็นผู้หญิงนะ ทาบิกลายเป็นนี่ ตาสีเหลืองนะ แม่คำขึ้นต้นด้วยทาเหมือนกัน เอ้ยนี่มียูทูบเบอร์ด้วยที่เขา ทำทากิ vs ซาบนะ อ๋อ ลงทุนระดับ ชมรูปสวยๆกันนะ เฮ้ยนี่ว่าสวย คือว่าสวยอ่ะ เธอชมสิ อุ้ยนี่สวย อุ้ยสวยนี่ กดหัวใจดีกว่าอ่ะเดี๋ยว อ๋อไม่ได้ มีโซนิก EXE เอ้ยมีโซนิก เดโซนิกมันไม่เกี่ยวอะไรอ่ะนี่มันทากินะ เราไปเรื่องที่ตัวต่อไปกันเลยนะทุกคน โอเคตอนนี้เราก็ยังมาอยู่ในช่วง นี้อยู่นะ ออก็รอบนี้มา search หารูป ออกุตินะ อุ้ยว่าสวยกันนะ อ๋อนี่เป็นตอนที่ออกุติเป็นคนเหรอ ไหนดูสิ อุ้ยสวย คือว่าสวยนะ เฮ้ยตรงนี้มีเขียนด้วยว่าออกุติ จะดูสิเฮ้ยมีออกุติกับทาบิด้วย เอออันนี้ไอคอนออกุตินี่ ดูบอก เขาบอกว่า อะไร ออกุติดูบอก เฮ้ยมีทิกกี้เลยทิกกี้มันเกี่ยวอะไรเนี่ย อ้าวเฮ้ยนี่สลับตัวกันเหรอ ชุดแดงกลายเป็นทาบิส่วนชุดฟ้ากลายเป็นออกุติ ทุกคนมันมีความหมายไงก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะ โอ้โห วิเขาว่าสวยนะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย อโกติชูนิ้วกลาง อโกติชูนิ้วกลาง แต่ชุดสวยนะแต่ ไม่ดีเลยชูนิ้วกลาง แล้วดู <laughs> มีเล็บลิ้นด้วย วินี้สวย มาจากเกม Friday Night Funkin' เฮ้ยออกดูอโกติสิ เฮ้ยดูสิ มันก็เอ้ยกางเกงสวยนะ ชุดก็สวย มาเราไปเริ่มตัวต่อไปกันเลยนะทุกคน เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วง ของตัวต่อ ภาพตัวต่อไปนะ โอ้โห เต็มเลย เฮ้ย อันนี้มาจาก Mesnet Combat นะ ชื่อ บิตตี้ <laughs> ชื่อว่าทิกกี้เฟสสีนะ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่าทิกกี้พาสี แล้วนี่เกี่ยวอะไรเนี่ย เนี่ยวิตตี้มาเกี่ยวอะไรอะ วิ เขาว่าสวยกันนะ แล้วดูสิโอ้โห ทุกคนดูดิ ทุกคนอันนี้สวยเฮ้ยแต่ทุกคนสังเกตที่ตาทิกกี้ ตาทิกกี้เป็นเรืองแสงอ่ะโอ้โห สุดยอด ก็เรียกได้ว่าขอชูนิ้วโป้งให้เลย อุ้ยอันนี้สวย ดูดิ เฮ้ยเอ้ยมีคำว่าคาวอยู่ด้วย อ่ะ เอามาเอาเฮ้ยทิกกี้กลายเป็นเซน คือคนอื่นเขาว่าได้สวยมากเลย โว้ เฮ้ยอันนี้สวย เฮ้ยไหนทุกคนดูสิว่าในนั้นมันคืออะไร อ้าวมันขยับอ่ะ เฮ้ยหยุดขยับสิจะดูข้างใน อู้เหมือน ไม่มีอะไรนะทุกคนไปดูตัวต่อไปกันเลย เอาล่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงต่อไปแล้วนะ อุ้ย อันนี้เรามาดูCorrupted Boyfriend นะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี้สวยอะ เนี่ย Evil Boyfriend ผสมกับ Corruption หรือ Corrupted นะ เฮ้ยฝั่ง ฝั่ง ซ้ายเป็น evil มั้งแล้วก็ ฝั่งขวาเป็น corrupted วิสวยอะ ดูตัว นี่คนอื่นเขาว่าได้สวยนะ เฮ้ยนี่สวย Corrupted by Friend Friday Night Funkin' Corruption บี Zombie Killer TBG on โอ้ ชื่อจะยาวไปไหน ก็มีเพียงเท่านี้นะ Corrupted by Friend มาดูตัวต่อไปกันเลย เอาล่ะสิ่งนี้เราขาดไม่ได้เลยนะทุกคน นี่ ทาบิ ขาดไม่ได้เลยนะ เฮ้ยมีขนมรสทาบิ <laughs> ทาบิกลายเป็นขนมไปแล้ว เฮ้ยนี่สวยอ่ะ เอ้ย เฮ้ยทำได้เจ๋งนะ ทาบิเขาคือเฟนเก่าคือเฟนนะ แล้วรองเท้าเกี่ยวอะไร รองเท้าไทบีอ๋อ โอ้ แบบนะ เฮ้ยนี่เจ๋ง เฮ้ยนี่มีออกติด้วย โอ้โห ก็จะมีเพียงเท่านี้นะของทาบิ เดี๋ยวเราไปดู ตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยดีกว่านะทุกคน ผมว่าทุกคนน่าจะคิดถึงตัวนี้มากเลยนะตัวนี้นะก็คือวิตตี้ โอ้โหเอ้ยอันนี้นี่สวย เฮ้ย มีครับเป็นแปลไทยด้วย เฮ้ยสวยอ่ะเนี่ย เฮ้ยทุกคนดูหน้าวิตตี้สิ เฮ้ยเห็นสังเกตตาฝั่งขวาไหม มีแสงด้วยโอ้โห สะท้อนแสงมาแน่นอนวิตตี้ วิตตี้ก็ เฮ้ยมีวิตตี้กับลับด้วย เฮ้ยนี่ไงหัวระเบิดคือวิตตี้ คนชุดสีเทาก็คือลับนะ มาเรา เฮ้ยมีวิตตี้ตอนแปลงร่างด้วย ไหนดูหน่อยสิ อุ้ย สวย ก็ มีเพียงเท่านี้นะ ภาพของที่รวบรวมมา รวบสิไม่ใช่ลวก ที่ภาพที่รวบรวมมานี่ก็มีประมาณนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย